เอาละครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัฒนาเบ้กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่องปิ๊งรักนายแมวดำโดยคุณนักเขียน Damily ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับถ้าใครสนใจ E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทักไปสอบถามคุณนักเขียนได้เลยนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ปิ๊งที่ ยี่สิบเจ็ด บ้านของเรา สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หนาวอยากไปหาพ่อกับแม่พี่ด้วยกันไหม ประโยคนี้ผุดขึ้นมาในหัวผมอีกครั้งขณะกำลังนั่งรถไปหาพ่อกับแม่พี่ปิ๊กที่อำเภอสีชมพู ซึ่งที่นั่นเป็นบ้านเกิดพี่ปิ๊กหรือแฟนผมนั่นเอง ยอมรับเลยว่าครั้งแรกที่พี่ปิ๊กได้เอ่ยชวนให้ไปหาคนในครอบครัวเขา ผมทั้งรู้สึกตื่นเต้นและดีใจจนพูดไม่ออก ทว่าท้ายที่สุดผมก็ตอบตกลงไปโดยไม่ลังเล แต่กว่าจะหาเวลาว่างเพื่อไปเยี่ยมพ่อกับแม่พี่ปิ๊กเวลาก็ผันผ่านมาข้ามปี ผมเลยตัดสินใจชวนพี่ปิ๊กอีกครั้ง เขาจึงหาวันอยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ได้ในที่สุด กระทั่งเวลานี้ระยะทางได้เข้าใกล้ที่หมายเต็มที ผมพลันรู้สึกใจเต้นแปลกๆ ความรู้สึกเป็นกังวลเริ่มเพิ่มพูนขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ กลัวว่าถ้าพ่อกับแม่พี่ปิ๊กเจอผมแล้วเขาจะชอบผมไหม เพราะพี่เขายังไม่ได้บอกท่านทั้งสองซึ่งพี่ปิ๊กตั้งใจจะเป็นให้ในวันนี้พร้อมกันเลยผมจึงพยายามเตรียมตัวไปอย่างดีและจะเป็นเด็กน่ารักที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ พี่ปิ๊กเองก็พูดปลอบใจว่าพวกท่านใจดีไม่มีอะไรต้องกลัว แล้วยื่นมือมาลูบหัวผมป้อยๆพร้อมกับหันมายิ้มหวานจนหนวดแมวโผล่เป็นกำลังใจให้ผมอีก ผมได้แต่ยกยิ้มกลับแบบแห้งๆเพราะในใจก็ยังประหม่าอยู่ดี ฮือ ผ่านไปสามสิบนาทีในการเดินทาง ซึ่งพี่ปิ๊กได้ขับรถมาถึงอำเภอชุมแพเป็นที่เรียบร้อยด้วยความที่ยังเช้าอยู่เขาจึงพาผมแวะไปซื้อของในตลาดก่อนจะเริ่มเดินทางมุ่งหน้าไปที่อำเภอสีชมพู โดยพี่ปิ๊กให้เหตุผลว่าจะพาไปหาซื้อของไปฝากพ่อกับแม่ บรรยากาศตลาดสดในตอนเช้าคลึกครื้นด้วยเสียงของแม่ค้ากำลังร้องเรียกลูกค้าเข้าร้าน บริเวณพื้นทางเดินเปียกชื้นแฉะจากน้ำที่กระเซ็นออกจากบ่อปลา ประกอบกับวันนี้พี่ปิ๊กแต่งตัวมาหล่อเหมือนหนุ่มเมืองกรุงที่แวะเวียนมาเยี่ยมบ้านเกิดที่ต่างจังหวัดยังไงอย่างนั้น เป็นเหตุให้พ่อค้าแม่ค้าต่างพากันเรียกเข้าร้านไม่หวาดไม่ไหว ข้าวก่ำบ่จ้าข้าวก่ำห่อนๆเด้อจ้า ผมเดินจับชายเสื้อพี่ปิ๊กมาตลอดทางเพราะกลัวจะหลงกันกระทั่งกำลังจะเดินผ่านร้านขายข้าวก่ำหรือข้าวเหนียวดำร้านหนึ่ง แฟนผมก็ได้หันมาสบตาเพียงเสี้ยววินาทีแล้วเดินนำเข้าไปร้านนี้ทันที เอาแบบใส่สังขยาสองครับ แล้วก็มาใส่อีกสอง แฟนหนุ่มพูดกับแม่ค้าอย่างน่าระรื่น ระหว่างที่แม่ค้ากำลังตักข้าวเหนียวใส่ถุงให้ ผมก็ยืนเก้ๆกังๆอยู่ด้านหลังพี่ปิ๊ก อันนี้พ่อพี่ชอบกินมากเลยเด้อ หนาวเคยกินหรือเปล่า ชายหนุ่มแต่งกายด้วยยีนทั้งชุดหันมาสบตาพร้อมกับชี้นิ้วให้ดูถาดข้าวเหนียวสีดำอันใหญ่ ฮะ หนาวเคยเห็นแต่ยังไม่เคยกินนะ เดี๋ยวพี่เอาให้ชิมนะ หนาวน่าจะชอบ ผมพยักหน้าหงึกเป็นการตอบรับ วันนี้พี่ปิ๊กดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษเลยเขาพูดด้วยน้ำเสียงสดใสเจือปนความตื่นเต้นหน่อยๆ สีหน้านี่ยิ้มแย้มตลอดการเดินตลาดเลยบางร้านที่แวะไปก็เจอญาติผู้ใหญ่กำลังนั่งขายของอยู่บ้าง พี่ปิ๊กจึงพาผมแวะไปทักทายเล็กน้อยออกมาพ้นตลาดอีกทีของก็เต็มไม้เต็มมือไปหมด มีซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆไปฝากแม่พี่ปิ๊กด้วย เพราะพี่ปิ๊กบอกว่าท่านชอบเสื้อสวยๆสีชมพูเป็นพิเศษ ผมจึงจัดการควักเงินในกระเป๋าตัวเองซื้อให้คุณแม่พี่เขาอย่างไม่ลังเล เราเดินกลับมาที่รถพร้อมกับเก็บของไว้ท้ายกระบะและหลังจากที่ขึ้นมาบนรถแล้วนั้นพี่ปิ๊กได้ยื่นถุงข้าวเหนียวที่ซื้อมาให้ลิ้มลอง เป็นไงบ้างครับ ร่างสูงในเบาะฝั่งคนขับทำหน้าลุ้นตามทุกอิริยาบถการเคี้ยวของผม ผมได้แต่กระพริบตาปริบ พิจารณาสัมผัสที่ได้รับอย่างพิถีพิถัน สัมผัสแรกที่เอาเข้าปากก็คือรู้สึกถึงความหวานของน้ำตาลจากนั้นจึงมีกลิ่นหอมอ่อนๆของน้ำกะทิตีขึ้นมา แต่จะได้ความหนึบหนับของข้าวที่แปลกจากข้าวเหนียวธรรมดาหน่อยๆโดยรวมแล้วถือว่าอร่อยเลย เหมือนข้าวเหนียวมูนเลยผมตอบคนตรงหน้า ก็มันคือข้าวเหนียวมูนที่เป็นสีดำนะ พี่ปิ๊กตอบพร้อมกับหยิบข้าวเหนียวขึ้นมากินบ้าง แต่อร่อยอะหนาวขอลองกินแบบมีสังขยาด้วยได้ไหม ว่าจบพี่ปิ๊กก็บีบข้าวเหนียวจากถุงมาชิ้นเล็กๆพลางยื่นมาป้อนผม อืมอร่อย ผมตาลุกวาวในทันทีสงสัยสิ่งนี้จะได้ขึ้นเป็นอีกหนึ่งในของโปรดของผมแล้วละมั้งถึงว่าทำไมพ่อพี่ปิ๊กถึงชอบทาน อ่านี่ หนาวเอาไปกินเลยพี่จะขับรถแล้ว ในตอนนี้รถกระบะสีบรอนซ์ทองได้ขับกลับเข้าไปในเส้นทาง รอบข้างมีเพียงต้นไม้สลับสับเปลี่ยนกลับหมู่บ้านเล็กๆตลอดทาง นี่นี่ สมัยเรียนพี่เรียนอยู่ที่นี่เหรอ ผมละสายตาจากกระจกฝั่งที่ตนเองนั่งพลางหันมองตามนิ้วที่พี่ปิ๊กชี้ให้ดู หูยโรงเรียนใหญ่นะเนี่ย ตอนนั้นพี่น่าจะฮอตน่าดูเลยนะ <laughs> ไม่หรอกครับ ไอ้คนนี้นู่นน่ะ จริงเปล่า จริงสิครับนี่แต่ก่อนพี่น่ะนะต้องออกมารอหน้าปากซอยแล้วก็นั่งรถโดยสารมาโรงเรียนทุกวันเลย คนโตกว่ารีบเปลี่ยนเรื่องทันควันราวกับกลัวว่าผมจะงอนยังไงอย่างนั้น อ๋อ จริงเหรอ ผมเอ่ยเสียงแซวพลางยื่นมือไปบีบแก้มพี่ปิ๊กเบาๆ เออ ตอนเช้าๆแบบนี้ก็จะมีคนมายืนรอเต็มแถวนี้เลยนะดูสิ ขับมาถึงหน้าปากซอยทางเข้าหมู่บ้านจะมีปั๊มน้ำมันเก่าๆตั้งอยู่พี่ปิ๊กจึงชี้ให้ดูอย่างตื่นเต้น แล้วพี่มารอกับใคร ผมพูดเสียงเรียบ ฮะ ร่างสูงหลุดเสียงงุนงง หนาวถามว่าพี่มารอกับใครตอนเช้าก่อนไปเรียนทุกวันน่ะ ผมแกล้งพูดเสียงแข็งให้พี่ปิ๊กแปลกใจแม้ในใจตอนนี้จะพยายามกลั้นยิ้มอยู่ เออ ไม่ตอบแบบนี้ก็คงจะเป็นแฟนเก่าสินะ ผมดึงมือกลับพลันกอดอกมึนแก้มใส่เอาจริงผมแซงว่างอนไปงั้นละ รู้อยู่แล้วด้วยว่าพี่ปิ๊กเคยมีแฟนเก่าตอนสมัยเรียนเพราะพี่ทีเคยเล่าให้ฟัง แต่เพราะเขามันหน้าหมันเขี้ยวเลยอยากแกล้งเฉยๆ เดเดี๋ยวสิ มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เธองอนพี่เหรอ น้ำเสียงพี่ปิ๊กเบาลง ผมแอบชำเลืองมองเห็นเขากำลังทำหน้าเศร้าใจจนคอตก โอ้หนาวขอโทษ หนาวแกล้งเล่นนะ พี่อย่าใจน้อยไปเลย ผมยกสองมือขึ้นไปนวดบีบไหล่ให้คนโตกว่าที่ยังคงค้างหน้าบึ้งตึงซะจนคิ้วขมวดยุ่ง ชั่วพริบตารถของเราก็ได้เคลื่อนเข้ามาในซอยเล็กของหมู่บ้าน และเมื่อรู้ว่าซอยนี้เป็นซอยบ้านพี่ปิ๊ก หัวใจผมพลันกระตุกวูบขึ้นอีกครั้ง สองมือเล็กกุมผสานการพลางถูไปมาอย่างกังวล ผมไม่อาจเก็บสีหน้าที่ดูประหม่าได้ในตอนนี้ เมื่อมาถึงหน้าบ้านรถกระบะคันใหญ่ก็ได้เคลื่อนตัวเข้าจอดข้างๆบ้านไม้สองชั้นแบบครึ่งปูนครึ่งไม้ ตัวบ้านด้านล่างเปิดโล่งครึ่งหนึ่งไว้สำหรับนั่งเล่น นาวรู้ใช่ไหม ว่าแกล้งพี่แบบนี้แล้วจะโดนอะไร ร่างสูงพูดด้วยโทนเสียงชุนเย็นหลังว่าบเขาเลิกคิ้วมองผมนิ่งๆ พลันปลดเข็มขัดแล้วชิงลงจากรถไปก่อน ผมยังคงนั่งตูดติดเบาะพลางเม้มริมฝีปากจนเป็นเส้นตรงอย่างกระวนกระวาย กระทั่งพี่ปิ๊กมาเคาะกระจกรถ เรียกให้ลง ผมสูดหายใจเข้าลึกสุดปอดก่อนจะปล่อยออกทางปากช้าๆ แล้วปลดเข็มขัดลงจากรถ พยายามดึงสีหน้าสดใสให้กลับมา อีแม่ได้ล่ะ เสียงแฟนหนุ่มพูดกับเด็กหนุ่มข้างบ้านที่โผล่หัวขึ้นมาข้างกำแพงเพื่อคุยด้วย กะสิบอแมนไปท่องนาบ่อ้าย เด็กหนุ่มตะโกนกลับมา อันละอ้ายพาไผมานำน่ะ แฟนอ้ายนี่ล่ะ เอาอีหลีน่ะป่าคือเป็นตาหักแท้ เด็กหนุ่มพูดจบผมเลยยกยิ้มบางให้ ไม่ทันได้พูดคุยกันพี่ปิ๊กก็กระแอมเสียงดังใส่เด็กหนุ่ม อีพ่อเดสนะ เขาถามต่อ ห้วย เอ๊ะสิไปหูบ่หัวแต่มาฮอดบ้านคือกันนั่นละหลังจากนั้นพี่ปิ๊กได้ยินบ่นกับน้องว่า คนบ้านนี้ไม่ค่อยชอบอยู่บ้านมาหาไม่เห็น ไม่รู้พากันไปเล่นที่ไหน ก่อนจะพาผมยกข้าวของไปเก็บด้านในให้เรียบร้อยแล้วนั่งรอพ่อกับแม่กลับมา และแล้วเวลาสิบโมงกว่าพลันได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขับเข้ามาใกล้ขึ้น ก่อนจะเร่งเครื่องขึ้นเนินหน้าบ้านแล้วขับเข้ามาจอดข้างรถยนต์ของเรา อ้าวปิ๊ก เป็นไดมาไดคือได้มาหาแม่มื้อนี้ ในตอนแรกผมกำลังนั่งเล่นกับพี่ปิ๊กบนแคร่หน้าบ้าน ไม่นานนักก็ได้ยินเสียงแม่พี่ปิ๊กร้องทักด้วยความตกใจ จึงหันขวับกลับไปมองทันที ระหว่างนั้นพี่ปิ๊กรีบดีดตัวลุกขึ้นตรงปรี่เข้าไปหาผู้เป็นแม่อย่างไม่ลังเล แม่สวัสดีครับ หนุ่มหล่อยกมือไหว้คนเป็นแม่ เออ คือได้มาหาแม่ละมื้อนี้ ก็มาเยี่ยมซื่อๆนี่แหละครับ พี่ปิ๊กเอ่ย มาจากมือล่ะ มื้ออื่นก็กลับแล้วครับบ่ได้ลางาน แล้วก็ปิ๊กพาน้องมานำ ร่างสูงพูดลากเสียงคล้ายลังเลใจก่อนจะผายมือมาทางผมให้แม่ได้เห็น ทันทีที่แม่พี่ปิ๊กสบประสานดวงตาเข้ากับผม เขาก็นิ่งไปครู่ใหญ่ วินาทีนั้นจึงผุดรอยยิ้มกว้างอย่างสดใสให้กับหญิงวัยกลางคน สวัสดีครับแม่ อ้าว ไม่พาลูกไผมาน่ะ เธอละสายตาจากผมและหันไปทักลูกของตน ลูกไผว่าสำคัญดอก ขอเข้ามาแล้วเนอะ ฮะ ในขณะที่พี่ปิ๊กพูดติดเล่นทว่าสีหน้าคุณแม่มันฟ้องว่าตกใจสุดขีดไปก่อนแล้ว เฮ้ย อย่ามาหาว่าวจังสี่เด้อ แม่พี่ปิ๊กตีแข็งแกร่งไปทีเหตุเพราะพี่ปิ๊กหลุดหัวเราะที่แกล้งแม่ได้สำเร็จ ผมยืนมองแม่ลูกคุยกันสนุกสนานอยู่ห่างออกมาเพียงเล็กน้อย กระทั่งแม่พี่ปิ๊กหันมาสบตาผมอีกครั้ง ซื้อหยังล่ะลูก มานี่มามามา เออชื่อต้นหนาวครับแม่ ผมค้อมหัวน้อยๆพลางระบายยิ้มอย่างนอบน้อม ปาดเฮ็ดงานอยู่ไสล่ะ หนาวเป็นพนักงานทั่วไปนี่แหละครับแม่ ตอนนี้มีเพียงผมกับแม่ส่วนพี่ปิ๊กเดินไปครัวหลังบ้าน แม่เอื้อมมือมาจับไหล่ผมมาเบา อ๋อเออเออดีดีแล้วล่ะ ปิ๊กเขาดูแลลูกดีป่ะล่ะ เธอกระซิบกระซาบกับผมให้รู้กันเพียงสองคน ดีครับแม่ พี่ปิ๊กดูแลดีมากครับ หญิงวัยกลางคนพยักพเยิดหน้าอย่างพอใจ ปิ๊กดูแลแม่ก็สบายใจฮักกันนานๆเด้อล่ะ ผมหลุดยิ้มให้กับประโยคที่คุณแม่บอกมา รู้สึกดีที่ถูกผู้ใหญ่อวยพรให้รักกับพี่ปิ๊กนานๆ ถึงคิดไว้อยู่แล้วว่ารักกันนานแน่นอน รักตลอดไปเลยด้วย อีแม่ อีพ่อเด้ เสียงทุ้มจากชายหนุ่มตะโกนดังมาจากทางหลังบ้าน โอ้ย พ่อเจ้าก็ไปหารอบพุ่นละแรงๆพุ่นสิกลับมานั่น เสียงแม่ตอบกลับ คือเป็นแนวนั้นเนาะ ข้าสันปิกสิพาน้องไปเล่นสวนก่อนเด้อสันนะ แรงๆสิกลับมาฟักลาบให้กินดอก ซื้อเนื้อมาแล้ว ข้านี่พ่อกลับมาก่อนก็บอกเล่าหน่อยเด้อ ว่าปิ๊กซื้อเขากลับมาฟัก เออเออไปโหลดไป <laughs> สำเนียงอะไรวะเนี่ย <laughs> อีสานบ้านไหน <laughs> ฟังฟังไปให้น่าเข้าใจก็พอละ ทว่าหลังจากจบบทสนทนานั้น ผมกับพี่ปิ๊กก็ได้พากันทำกับข้าวมื้อเที่ยงกินกับแม่ก่อนที่จะเข้าไปสวน ได้โชว์ฝีมือการทำส้มตำสุดพิเศษให้สองแม่ลูกกินด้วย แม่พี่ปิ๊กก็ถามคำถามกับพวกเราว่ารู้จักกันได้ยังไง แล้วคบกันมาได้กี่ปี ตามประสาผู้หลักผู้ใหญ่ที่นานๆทีจะได้เจอลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ซึ่งแม่พี่ปิ๊กใจดีอย่างที่เขาบอกจริงๆ ความเป็นกังวลในตอนแรกจึงได้หายไปเป็นปลิดทิ้ง ผมดีใจนะ ที่ทั้งครอบครัวผม และก็ครอบครัวพี่ปิ๊ก ให้การต้อนรับเราทั้งคู่เป็นอย่างดี เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที หลังกินมื้อเที่ยงเสร็จสรรพ พี่ปิ๊กจึงบอกผมว่าขอนอนเอาแรงก่อน กระทั่งเวลาบ่ายสามเขาได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับลุกขึ้นไปเปลี่ยนชุดให้เหมาะกับการไปสวนสักเล็กน้อย เขาใส่เป็นเสื้อแขนยาวสีดำกับกางเกงขาสั้น ผมเองก็ถูกจับเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยเหมือนกัน โดยพี่ปิ๊กไปขโมยเสื้อที่แถมจากปุ๋ยของแม่มาให้ใส่ พร้อมทั้งใส่กางเกงวอร์มขายาวสีดำเพื่อป้องกันแสงแดด ปิ๊กไปแล้วเด้อ เดี๋ยวกลับมาครับ ร่างสูงหันไปบอกผู้เป็นแม่ ก่อนจะบิดซาเล้งพ่วงข้างที่มีผมนั่งอยู่ออกไป ลืมบอกอีกอย่าง คราวนี้พี่ปิ๊กพกแหพาดไหล่กับกีตาร์ตัวโปรดไปด้วยล่ะ ไม่อยากคาดเดาเลยว่าจะชวนผมไปทำอะไร พอมาถึงสวนของพี่ปิ๊กจะมีเถียงนาหลังน้อยๆเอาไว้สำหรับวางข้าวของสัมภาระและนอนพักผ่อนได้ บริเวณรอบสวนมีทั้งผักที่ปลูกเอาไว้กินเองและปลูกไว้ขายเยอะแยะเต็มไปหมดอีกทั้งยังมีสระน้ำขนาดใหญ่อยู่ภายในสวนอีกด้วย พี่ปิ๊กพาเดินเล่นรอบสวนไปสักพักก็มีเสียงท่อมอเตอร์ไซค์บิดเข้ามาภายในสวน แน่นอนว่าคนที่ตามมาก็คือน้องแอร์เด็กหนุ่มข้างบ้านทันใดนั้นเองพี่ปิ๊กพลันจับมือผมพาเดินไปที่สระน้ำทันทีโดยมีน้องแอร์ยืนถอดเสื้อรออยู่แล้วล่ะ นี่พี่ไม่ได้ตกปลารอบนั้นเลยจะพาหนาวไปหว่านแหแทนเหรอรอบนี้ ผมพูดแซวชายหนุ่ม <laughs> น้องมันชวนตั้งแต่เจอกันแล้ว พี่ปฏิเสธคนไม่เป็นด้วย แหมผมหลุดหัวเราะ มาถึงน้องแอร์ก็จัดการกระโดดตูมลงสระไปก่อนแล้ว ก็จะแหวกว่ายงมหาปลาหาหอยรอพวกผม หนาวจำได้ไหมที่พี่บอกว่า ถ้าหนาวแกล้งพี่แล้วหนาวจะโดนอะไร หึ ผมยืนเอามือบังแดดอยู่ขอบสระไม่นานนักพี่ปิ๊กก็เอ่ยประโยคชวนให้แปลกใจ เมื่อวานแหเดี๋ยวพี่สอน ร่างสูงไม่พูดพร่ำทำเพลง ยื่นแหมาให้ผมทันที ฮะ หนาวเนี่ยนะผมยกคิ้วขึ้นสูงพลันอ้าปากค้าง ชี้นิ้วเข้าหาตัวเองไปทีอย่างคาดไม่ถึงผมว่าแล้ว ว่าแล้วว่ามันต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ฮือสุดท้ายผมก็ต้องยอมพี่ปิ๊กอยู่ดีเพราะเขาทำตาแป๋วอยากจะสอนผมหว่านแหให้ได้ เป็นใครจะไม่ยอมกันล่ะก็หล่อ อย่างแรกเราต้องจับให้แหตรงก่อนอย่าให้มันทับกัน พี่ปิ๊กค่อยๆจับค่อยๆสอนผมอย่างละเอียดส่วนไอ้หนาวทำผิดถูกบ้างตามประสาคนเคยทำครั้งแรก แล้วก็พับลงสองทบตามช่วงแขนนะ อืมแบบนั้นล่ะ เก่งมาก หลังจากที่ยืดปลายแหให้ตรงผมได้พับลงมาเป็นสองทบให้พอดีกับช่วงแขน แล้วก็ทำแบบนี้ จับตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็เอาแหพาดไหล่ ผมกระพริบตาปริบตอนนี้เหมือนผมไม่ค่อยได้เรียนรู้ด้วยตัวเองสักเท่าไหร่เพราะพี่ปิ๊กจับจับและยกผ้าขึ้นไหล่ผมให้เองเลย แบบนี้เหรอผมแซงพูดอ้อนถามคนตัวสูง ครับแบบนี้ล่ะ เก่งนะเนี่ยตัวแค่นี้ คนพี่พูดจบก็เอามือมายีหัวผมพลางยกยิ้มหวาน จากนั้นก็แบ่งครึ่งแบบนี้ เดี๋ยวพี่ทำให้ อ่ะ แล้วก็กำตรงนี้ไว้นะครับ เขาจับแหแล้วแบ่งครึ่งมาหลายๆอันหลังจากนั้นผมมองไม่ทันรู้ตัวอีกทีเขาก็ยื่นมือมาให้ผมกำเอาไว้นั่น เสร็จแล้วหนาวก็เอานิ้วโป้งไปรวบที่เหลืออยู่ ครับอย่างนั้นล่ะ แล้วแล้วทำไงต่อพี่ปิ๊ก ตอนนี้ผมเหมือนแมงมุมที่มีใยพันรอบตัวไปหมดตัวผมจะเท่าแหอยู่แล้วอ่ะเฮ้อพี่ปิ๊กทำอะไรกับผม หนาวเอาที่รวบมาเมื่อกี้แบ่งไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ก็คือเขาหมายถึงให้ผมเอาที่จับมาเมื่อกี้แบ่งใส่มืออีกฝั่งด้านที่มีแหอยู่บนไหล่ใช่ไหมนะ แบบนี้เหรอผมเลิกคิ้วถามอย่างเก้ๆกังๆไหนลองกางออกดูสิ ว่าแล้วผมจึงกางออกปรากฏว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยม ได้แล้วนี่ไง เก่งมากเลยแฟนพี่เนี่ย คนโตกว่าพูดชมผมไม่หยุดเห็นว่าน้องแอร์ว่ายน้ำอยู่ไกลแล้วเอาใหญ่เลย แต่เอาอีก เสร็จแค่นี้เหรอ ผมถามเสียงเบา ครับ แต่เอาให้โซ่มันออกมาด้านนอกนะ ทีนี้ก็เตรียมเหวี่ยงได้เลย ร่างสูงว่ารอยยิ้มกว้างบนใบหน้าหล่อ เฮ้ยไม่ว่ายังไงผมก็ไม่อาจหยุดชมความหล่อของพี่ปิ๊กได้จริงๆ ขนาดวันนี้เขาใส่ชุดธรรมดาแบบคนสวนปกติทั่วไปยังหล่อเลย แฟนผมได้โคตรหล่อ ยิ่งไม่ได้ปาดเจลให้ผมเนียบ แต่ปล่อยผมลงมาให้ผมโปร่งหน้าเล็กน้อยแล้วเสยขึ้นยิ่งหล่อ ระหว่างนั้นน้องแอร์ได้ว่ายน้ำเข้ามาใกล้ฝั่ง ไอ้คือผ้าพี่เขาเฮ็ดไปทั่วทีบแท้ เฮ็ดไปทั่วที่ไปยังก็ต้องมาเว้ามากเลยพูนไปท่าอยู่พุ่น พี่ปิ๊กตอบ ตัวพี่เข้ากันน้อยๆบ่แม่นเวียงทีเดียวก็ไปตามแหละบ่ บ่ดอกไปไป น้องเขาสิวานแหแล้ว ถ้าบ่อยากติดแหก็ไปไกล ภายหลังที่พี่ปิ๊กได้ไล่ให้น้องมันไปรออยู่อีกฝั่งทว่าน้องมันไม่ยอมไปเลยขึ้นจากน้ำมาอยู่ลุ้นกับพี่ปิ๊ก ซึ่งผมต้องเดินลงเนินโคลนเพื่อเข้าไปใกล้กับน้ำมากขึ้น คนพี่บอกว่าปกติเขาจะลงไปเหวี่ยงแหในน้ำแต่ครั้งนี้ให้ผมลองเหวี่ยงบนบกดูก่อนว่าจะรอดไหม เอาจริงนะ ผมกลัวว่าพอผมเหวี่ยงแล้วผมจะไปตามแหมากเลย ไม่ใช่ว่าเหวี่ยงปุ๊บร่วงตกน้ำนะ อายนะเฮ้ย ผมค่อยๆเดินทีละก้าว เท้าทั้งสองเปื้อนด้วยดินโคลน โชคดีที่พี่ปิ๊กพับขากางเกงไว้ให้ ไม่อย่างนั้นน่าจะเปื้อนไปหมด ผมหันหลังมองหนุ่มหล่ออีกครั้ง เขาส่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ไม่ไกลนัก อะ เอาแล้วนะ ผมพูดติดขัดพลางสูดหายใจเข้าออกอย่างช้า เอาเลยครับพี่ ๆ เด็กหนุ่มส่งเสียงเชียร์ ครับ ปล่อยมือข้างที่ไม่มีแหอยู่บนไหล่ก่อนนะ ผมพยักหน้าหงึกอย่างมุ่งมั่นหลังได้ยินเสียงชายหนุ่ม จากนั้นจึงวาดท่วงท่าเอี้ยวตัวไปทางขวา เตรียมเหวี่ยงเต็มแรง และทันทีที่ปล่อยมือซ้ายก่อน แหส่วนหนึ่งก็ได้ถูกกระจายออก ผมเลยจัดการปล่อยมือด้านขวา แต่ว่าตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันแปลกๆ เหมือนตัวผมจะลอยไปด้วยเลยยา พี่ปิ๊กหนาวว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะ พี่ช่วยด้วย ผมโผล่หัวขึ้นจากน้ำอย่างทุลักทุเลพลางใช้มือวางน้ำเหมือนตัวอะไรสักอย่างที่ใกล้จะจมน้ำเต็มที รู้สึกตัวอีกทีได้มีร่างกายกำยำในสภาพเปลือยท่อนบนมาอุ้มผมขึ้นในท่าเจ้าสาว เขามองผมนิ่งๆ มุมปากถูกยกขึ้นเพียงเล็กน้อย ตรงนี้น้ำเท่าเอวพี่เอง เออเออ ก็ก็หนาวไม่รู้นี่ หนาวนึกว่าตัวเองจะจมน้ำแล้วเมื่อกี้ ผมได้แต่เม้มริมฝีปากแก้เขิน เพราะแหที่ถูกเหวี่ยงเมื่อครู่ได้จมลงใต้น้ำเรียบร้อย ไม่หนำซ้ำดันเหลือไปเห็นน้องแอร์ยืนหัวเราะจนกุมท้องด้วยนี่สิ ไม่ได้ปลาแถมทำตัวน่าอายอีก โถ่เอ้ยไอ้หนาวเอ้ย เออละ แล้วแหมันจมลงไปแล้ว ผมพูดตอบพลางขมวดคิ้วย่น ยอมรับว่าไม่กล้าสบตาพี่ปิ๊กเลย เจ้าของใบหน้าหล่อพ่นหัวเราะเบา เดี๋ยวพี่ลงไปเก็บเอง หนาวขึ้นไปรอกับน้องมันข้างบนก็ได้ ผมได้ถูกส่งตัวให้กลับไปอยู่บนฝั่งแต่โดยดี จากนั้นแฟนผมจึงควานหาแหจนจับขึ้นมาได้อีกครั้ง ส่วนน้องแอร์ลงน้ำไปเล่นกับพี่ปิ๊ก ทิ้งให้ผมนั่งกอดเข่าแบบเหงาๆอยู่ขอบสระเพียงลำพัง ไม่กี่อึดใจต่อมาชายหนุ่มวัย ยี่สิบหก ปีได้ทำการเหวี่ยงแหในน้ำอีกครั้งทว่าคราวนี้พอดึงแหกลับมาพบว่าได้ปลาตัวใหญ่ติดมาหลายตัวพอให้เอาไปทำกินตอนเย็น พอได้ปลามาแล้วพี่ปิ๊กก็ได้กลับขึ้นฝั่งเพื่อเอาปลามาใส่ถังไว้ และหลังจากนั้นจึงลงใส่อีกรอบ ผมทอดสายตามองสองหนุ่มพี่น้องกำลังถอดเสื้อเล่นน้ำอย่างเพลิดเพลิน บรรยากาศในสวนเริ่มร่มเย็นมากขึ้นเนื่องจากพระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน แต่ยังคงมีแสงแดดอ่อนๆส่องลงมากระทบกับน้ำในสระ กระทั่งพี่ปิ๊กได้บอกให้น้องแอร์กลับไปก่อนพร้อมกับเอาปลาที่ได้มากลับไปด้วย ผมเห็นเขายืนกระซิบกระซาบกันอยู่สองคน คุยกันเสร็จน้องแอร์พลันยกยิ้มมองมาที่ผมด้วยสายตาแปลกๆและจึงขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไปให้เหลือเพียงผมและพี่ปิ๊ก คนโตกว่าชวนผมไปนั่งเล่นที่เถียงนาน้อย ถัดจากนั้นเขาก็บอกจะสอนผมเล่นกีตาร์ซึ่งไอ้หนาวได้ลองเล่นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเพราะมันยากเกินความสามารถของผม ผมไม่สามารถเล่นได้จริงๆพี่ปิ๊ก หืม ถ้าหนาวเป็นหนอนพี่จะยังรักหนาวอยู่ไหม ความเงียบในตอนนั้นทำให้ผมนึกครึ้มอยากจะถามอะไรบางอย่าง เขาเงียบ ไม่ตอบ เลิกคิ้วงงใส่ด้วย ไม่สินะ ต้องถามว่าทำไมหนาวถึงถามคำถามนี้กับพี่มากกว่า น่าสินะผมถามทำไมกันนะ ก็อยากรู้ผมตอบเสียงเหนื่อย แล้วถ้าพี่เป็นหนอน หนาวจะรักพี่ไหม ร่างสูงยอกย้อนถามกลับโดยที่ไม่ได้ตอบคำถามผมก่อน ถ้าหนาวเป็นหนอนและพี่ก็เป็นหนอนหนาวก็จะรักพี่ แค่เพราะเราทั้งคู่เป็นหนอนเหรอ เขาขมวดคิ้วสงสัย ผมเงยหน้าครุ่นคิด อืม ถ้ารู้ว่าสิ่งที่เห็นคือพี่ ไม่ว่าพี่จะเป็นอะไรหนาวก็รักพี่ เจ้าของใบหน้าคมคายหลุดยิ้มให้กับความคิดของต้นหนาวที่ฟังดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่สำหรับเขามันน่ารัก ไม่ว่าต้นหนาวจะพูดหรือทำอะไรทุกการกระทำของคนตัวเล็กมักน่ารักในสายตาปิ๊กเสมอมา นั่งรับลมเย็นได้สักพักพี่ปิ๊กก็บอกว่าจะเล่นกีตาร์เพลงหนึ่งให้ฟังแน่นอนว่าผมไม่เคยคิดจะปฏิเสธ ยิ่งรู้ว่าเขาจะร้องเพลงจีบผมยิ่งอยากจะฟังมัน ผ่านไปเพียงเสี้ยววินาทีเจ้าของเรือนผมสีดำขลับได้เริ่มดีดกีตาร์ มือหนาจับคอร์ดอย่างชำนาญโดยที่ไม่ต้องพึ่งหนังสือเพลง ปลายนิ้วเรียวยาวเกี่ยวสายกีตาร์พร้อมกับตบลงจนเกิดเป็นจังหวะชวนและรื่นหู ทันใดนั้นเองชายหนุ่มจึงได้ขยับปากร้องเพลงตามเนื้อร้องซึ่งเพลงที่เขาเลือกมาคือเพลงแทบขาดใจของโลโซ คนตัวเล็กนั่งปล่อยขาด้วยท่าทีสบายใจพลางจดจ้องสายตาไปที่ชายหนุ่มโดยไม่คิดละสายตาไปไหน แววตาเจ้าของร่างเปลี่ยนไปด้วยความสุขล้นทุกคราที่ได้มองคนรักของตน ประกอบกับเนื้อร้องชวนให้รู้สึกเคอะเขินอย่างห้ามไม่ได้ ยิ่งได้ฟังหัวใจก็พลันเต้นรัวจนแทบทะลุออกมา ต้นหนาวไม่เคยชินเลยสักครั้งเวลาเห็นคนรักร้องเพลงให้ฟังเพราะเขามีเสน่ห์ชวนให้หลงไหล เวลาที่แฟนหนุ่มร้องและเงยหน้ามาสบตาเป็นระยะพร้อมทั้งยกยิ้มมุมปากเพียงเล็กน้อยก็ทำให้ต้นหนาวใจเหลวได้ไม่น้อย ครั้นเมื่อร่างสูงได้ร้องเพลงจวนจบ ใบหน้าจิ้มลิ้มจึงได้เลื่อนเข้าไปใกล้ใบหูของอีกฝ่าย กระทั่งสามารถสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นที่ถูกปล่อยออกมาเบาๆ คนตัวเล็กวาดรอยยิ้มบนใบหน้า หนาวรักพี่นะ ต้นหนาวกระซิบบอกรักแฟนหนุ่มเสียงแผ่วเบา ตามที่นิวร้องได้ว่าไว้ พลันช้อนสายตาหวานมองชายหนุ่มด้วยแววตาอาบย้อมไปด้วยความสุข จากนั้นมือเรียวได้จับใบหน้าหล่อเหลาให้หันมา พลางจุ๊บลงริมฝีปากกระจับของอีกฝ่ายอย่างนุ่มนวลก่อนจะทิ้งตัวซุกซบอยู่กับแผงอกแกร่ง อย่าลืมคำว่ารักของหนาวนะ ดูแลให้ดีด้วยล่ะ ต้นหนาวยังคงคิดถึงเพลงที่คนโตกว่าร้องให้ฟังจึงเอ่ยประโยคนี้ออกมา ระหว่างนั้นมือหนาได้ล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกงของตน เพื่อเตรียมหยิบของบางอย่างขึ้นมา ปิ๊กประหม่าทันใดเมื่อกำลังคิดว่าจะเอาขึ้นมาเลยดีไหม หัวใจของเขาเริ่มเต้นไม่ถูกจังหวะด้วยความตื่นเต้น เอ่อ พี่ปิ๊ก หนามีเรื่องจะเล่าให้ฟังด้วยล่ะ มือหนากำลังจะควักบางอย่างออกจากกระเป๋ากางเกงทว่าต้นหนาวกลับพูดขึ้นมาซะก่อน ปิ๊กเลยเลือกที่จะเก็บสิ่งนั้นกลับเข้าไปตามเดิม แล้วหันมาตั้งใจฟังคนตัวเล็กเล่าเรื่อง เรื่องอะไรล่ะครับ มีครั้งหนึ่งก่อนที่พี่จะย้ายมาทำงานที่ขอนแก่น วันนั้นหนาวเลิกงานแล้วเข้าไปซื้อก๋วยเตี๋ยวพอดี ทีนี้ขากลับหนาวขึ้นสะพานลอยเลยก้มหาเพจเจอร์แต่ดันหาไม่เจอ คนตัวเล็กเล่าพลางทิ้งรอยยิ้มและสายตาให้เหม่อมองไปข้างหน้า หนาวเลยหยุดอยู่บนสะพานลอย พอหาเจอแล้วเงยหน้าขึ้นมาอีกที หนาวก็เห็นคุณยายแก่ๆมานั่งขายผักอยู่ปลายเท้าของหนาวอะพี่ปิ๊ก แล้วตอนแรกหนาวไม่เห็นเหรอ ไม่เลย หนาวคิดว่าคุณยายเขาเป็นผีด้วยซ้ำพอหนาวตกใจมากๆยายเขาก็ร้องทักแล้วขอให้ช่วยซื้อผัก หนาวก็ซื้อนะ และพี่รู้ไหมว่ายายเขาพูดอะไรกับหนาวต่อนะ พูดว่าอะไรครับ เขาบอกว่า อีกไม่นานจะมีคนกลับมาหาหนู ต้นหนาวพูดเลียนเสียงให้คล้ายกับหญิงชราคนนั้น และพี่เชื่อไหมว่ามันมีเรื่องให้น่าแปลกใจมากกว่านั้น ไม่เชื่อ ร่างสูงพูดแกล้ง พี่ปิ๊ก คนตัวเล็กพูดเสียงแข็งใสพลันจ้องเขม็ง ปิ๊กจึงบอกว่าหยอกเล่นเพื่อให้ต้นหนาวพูดต่อ พอหนาวกำลังจะเดินลงจากบันได ตอนนั้นเป็นจังหวะที่หนาวกำลังเช็คข้อความในเพจเจอร์ และนาทีนั้นมันก็มีข้อความของพี่ขึ้นมาเลย หืม คนโตกว่าเลิกคิ้วแปลกใจ และคุณยายเขายังบอกอีกนะว่า เราสองคนน่ะมีดวงเชื่อมติดกัน แต่มันจะติดกันยังไงอะ เรือนร่างเล็กกำลังพิงอกแกร่งพลางขยับปากเล่าเรื่องราวอย่างน่าเอ็นดู ชวนให้ปิ๊กเกือบไม่ได้ฟังที่ต้นหนาวเล่าเพราะมัวแต่มองหน้าสวย สงสัยคงจะจริงอย่างที่คุณยายบอกไว้ละมั้งครับ จริงเหรอ เจ้าของใบหน้าจิ้มลิ้มเอ่ยเสียงใสพลันทำสีหน้านึกคิดว่าสิ่งที่คุณยายพูดมันจะเป็นจริงอย่างนั้นเหรอ ไม่เชื่อก็ลองหันหน้ามาสิครับ ต้นหนาวหันมองตามเจ้าของประโยคอย่างไม่นึกลังเล ทันทีที่ต้นหนาวได้หันมาดวงตาเรียวเล็กได้หลุบลงไปมองของในมือหนาพร้อมทิ้งสีหน้างุนงงเหตุเพราะคนโตกว่าไม่ได้พูดอะไร แล้วสิ่งที่ต้นหนาวเห็นทันทีที่ก้มลงมองก็คือเขาเห็นพี่ปิ๊กกำลังถือแหวนมั่นประดับด้วยเพชรเม็ดเล็กดูเรียบง่ายอยู่ในมือ แววตาร่างเล็กสั่นระริกมองค้างแหวนเพชรอยู่นานมือขาวพลันเลื่อนมาปิดปากตนเองก็จะเงยหน้ามาสบตาคนพี่ด้วยความตื้นตันใจ ขอบคุณนะ ที่วันนั้นหนาวตัดสินใจตอบกลับข้อความพี่ ถ้าไม่มีวันนั้นล่ะก็ พี่ก็คงไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เจอหนาวอีกไหม พี่ปิ๊ก ขอบคุณที่หนาวเชื่อใจพี่นะ ขอบคุณที่อยู่ข้างกันมาตลอดนะครับ คนตัวเล็กยังคงอ้าปากค้างในตารื้อน้ำตาขึ้นหน่อยๆคล้ายจะร้องไห้ ร่างสูงลุกขึ้นยืนเต็มตัวก็จะคุกเข่าลงตรงหน้าคนตัวเล็กที่นั่งอยู่ พร้อมทั้งระบายรอยยิ้มราวกับเปลี่ยนไปด้วยความสุขล้น แต่งงานกับพี่นะ ต้นหนาวไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเขาจะถูกขอแต่งงานหรือถูกมั่นหมายครั้งนั้นที่เราสองคนนั่งคุยกันอยู่ริมระเบียงว่าอยากแต่งงานด้วยกัน เขาเพียงคิดจินตนาการเล่นๆว่าถ้าตนได้แต่งงานขึ้นมาพี่ปิ๊กจะสวมชุดเจ้าบ่าวได้หล่อขนาดไหนทว่าเขาไม่เคยคิดไม่เคยคิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ เขาไม่ทันได้ตั้งตัวเลยด้วยซ้ำแต่กลับดีใจจนไม่อาจเก็บซ่อนน้ำตาแห่งความสุขเอาไว้ได้ ใบหน้าเรียวเต็มไปด้วยคราบน้ำตายังคงเหม่อมองชายตรงหน้าค้างเอาไว้ รอบข้างหยุดนิ่งราวกับรอการตอบรับจากคนตัวเล็กทว่าคงมีเพียงเสียงสะอื้นร้องไห้ที่ตอบกลับมา และในที่สุดต้นหนาวได้พยักหน้ารัวเรือเป็นการตอบรับว่าเขาตกลงแต่งงานกับชายหนุ่มตรงหน้า ปิ๊กผุดรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าพร้อมกับหยิบแหวนขึ้นมาสวมใส่นิ้วนางข้างซ้ายของต้นหนาวอย่างอ่อนโยน พอดีเลย สวยมากเลยครับ ครั้นเมื่อแหวนถูกสวมที่นิ้วนางข้างซ้ายพอดีต้นหนาวจึงยกมือของตนขึ้นมาดูใกล้ๆพลางสะอื้นไปด้วย คนตัวเล็กละสายตาออกจากแหวนริมฝีปากกระจับคว่ำลงมองไปที่คนโตกว่า ยังไม่มากอดหนาวอีก สองร่างสวมกอดกันอย่างอบอุ่นในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีหลังสิ้นสุดประโยค วันนี้เป็นวันที่ต้นหนาวหัวใจอิ่มเอมจนแทบไม่สามารถบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ พี่ต้องอยู่ข้างๆหนาวไปตลอดเลยนะ ครับ พี่ต้องดูแลหนาวด้วย ครับ พี่ต้องร้องเพลงให้หนาวฟังด้วย คนโตกว่าพ่นหัวเราะ ได้อยู่แล้วครับ ปิ๊กเอ่ยพลางลูบหัวต้นหนาวเบาๆไว้เรา ไปซื้อบ้านของเรากันนะ สิ้นเสียงทุ้มต้นหนาวได้ลุกพรวดขึ้นมาจ้องสบตากับชายหนุ่มคล้ายจะร้องไห้อีกครั้ง ก่อนจะค่อยๆพยักหน้ารับอย่างปลื้มใจเวลานั้นร่างสูงจึงจุมพิษริมฝีปากของต้นหนาวอย่างลึกซึ้ง ครั้งหนึ่งพี่ปิ๊กเคยร้องเพลงทำไมต้องเธอของพี่เบิร์ดให้ผมฟัง พอร้องจบเขาบอกว่า เขาเหมือนกับในเนื้อเพลงเลย เวลาที่พี่ปิ๊กอยู่กับผม เขามักจะไม่เป็นตัวเอง แต่พอไม่มีผมอยู่ด้วย เขาก็อยู่ไม่ได้ จนสุดท้ายเขาได้รู้ว่าจริงๆแล้วเพราะเขารักผม เขาถึงได้เป็นแบบนี้ สงสัยผมก็คงจะเป็นเหมือนกับในเพลงนี้ด้วยเหมือนกันละมั้ง เพราะเวลาที่ไม่มีเขา ผมก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน เพราะผมรักพี่ปิ๊กสุดหัวใจเลย จากต้นหนาว เอาละก็จบไปแล้วสำหรับนิยายเรื่อง ปิ๊งรักนายแมวดำโดยคุณนักเขียน Damily นะครับ ถ้าใครอยากติดตามตอนพิเศษต่อก็สามารถไปติดตามต่อได้ใน E - Book เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะไปอุดหนุนคุณนักเขียนกันเยอะนะครับ เป็นไงบ้างนิยายเรื่องนี้สนุกไหมตั้งแต่ต้นจนจบนะถ้าสนุกก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน Damily ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปกด love เข้าไปกระทืบไลค์เข้าไปติดตามคุณนักเขียนกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วัตนาเบ้ด้วยนะครับนิยายเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผมวัตนาเบ้ ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยังอาบ
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด